สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับ แน่นอนสถานที่สวยงามแบบนี้อยู่กันที่กระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะครับ
ค่ะ โอ้โหมาถึงที่นี่แล้วขอถามคุณณชนนท์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนหน่อย
ครับ
ชอบเรียนภาษาอังกฤษไหมคะ
อ่าฮะ โอ้โห ไม่อยากจะพูดนะฮะ ภาษาอังกฤษกับผมเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ถูกกันอย่างยิ่งเลยทีเดียว
ทำไมอะคะ
เพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัดไงรู้สึกว่าการเรียนภาษาอังกฤษมันเป็นเรื่องไกลตัว
อืม
และที่สำคัญก็คือตอนคุณครูสอนเนี่ยก็คือเน้นการท่องจำก็เลยรู้สึกว่ามันยาก
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าน้องๆรุ่นนี้เนี่ย
ครับ
เชื่อว่าภาษาอังกฤษกับเขาจะเป็นเรื่องง่ายแล้วก็สนุกขึ้นนะคะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีการจัดคอร์สอบรมภาษาอังกฤษให้กับคุณครูค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์ที่ชื่อว่า Boot camp ด้วย ซึ่งเจ้าเนี่ยแหละค่ะ ก็จะทำให้คุณครูเนี่ยมีเทคนิคในการสอนภาษาอังกฤษให้น่าสนใจขึ้นด้วย
เห็นบอกว่าเขาจะเน้นให้คุณครูเนี่ยกับเด็กนักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นการท่องจำเหมือนกับที่ผ่านๆมาแล้วนะแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันเลยครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ภาษาอังกฤษถือเป็นภาษานานาชาติ หรืออีกนัยหนึ่งจะเรียกว่าเป็นภาษากลางของโลกก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าผู้คนแต่ละชนชาติจะมีภาษาประจำชาติของตนอยู่แล้ว แต่เมื่อต้องมาติดต่อกันระหว่างประเทศ ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันเป็นหลัก ดังนั้นในระบบการศึกษาของแต่ละประเทศ จึงได้บรรจุวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาหลักอีกวิชาหนึ่ง ที่ต้องเรียนรู้กันตั้งแต่เด็กปฐมวัยกันเลยค่ะ สำหรับประเทศไทยปัญหาที่พบในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเด็กไทยส่วนใหญ่ยังอ่านและเขียนภาษาอังกฤษได้ไม่ดีเท่าที่ควร โดยเฉพาะเด็กนักเรียนในต่างจังหวัด และเด็กในพื้นที่ห่างไกล ส่งผลให้ทักษะภาษาอังกฤษของเด็กเหล่านี้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่คาดหวังเอาไว้ค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าภาษาอังกฤษถูกมองว่าเป็นวิชาที่ยากต่อการเรียนรู้และเข้าใจ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็คือวิธีการเรียนการสอนอาจจะไม่น่าสนใจ เด็กหรือผู้เรียนจึงไม่อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ
มันไม่สนุกอะค่ะ มันไม่ค่อยได้อ่านหนังสือด้วย ก็เบื่อเบื่อนิดหน่อย เพราะมันไม่ค่อยมีกิจกรรมทำให้นักเรียนเครียด ไม่ค่อยชอบเหมือนกันค่ะ มันดูยากไป
ด้วยเหตุผลต่างๆ เหล่านี้เองนะครับทำให้กระทรวงศึกษาธิการต้องนำกลับมาขบคิดที่จะปลดล็อกปัญหาเหล่านี้ให้ได้ โดยจับมือกับ British Council ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ร่วมกันพัฒนาโครงการศูนย์ฝึกอบรมครูภาษาอังกฤษ ระดับภูมิภาคขึ้น โดยหวังที่จะพลิกโฉมรูปแบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาและชั้นมัธยมศึกษาของไทย ให้มีประสิทธิภาพสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ ไม่ต้องพบกับคำว่ายากและน่าเบื่ออีกต่อไปครับ
ตั้งแต่มีการปฏิรูปการศึกษาก็คือว่าเราก็เรียนภาษาอังกฤษเยอะนะไม่ได้น้อยเรียนจำนวนปีด้วยแต่ทำไมถึงที่เขาคุยกันว่าเรียนต้องนาน พูดไม่ได้เขียนไม่ค่อยได้อ่านพอได้ นะ เราก็มีคนวิเคราะห์เยอะแล้วล่ะ ปัญหาคือถ้าเราเข้ามาเชิงวิชาการเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นคือต้องถามว่าที่ผ่านมาเราทำอะไร แล้วเราจะทำใหม่ได้อย่างไร ก็เลยเป็นที่มาของนโยบายทางภาษาอังกฤษหลายส่วน ข้อที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะต้องเปลี่ยนวิธีเรียนจากมัวมุ่งเน้นไวยากรณ์ ซึ่งเราก็ทำไปเยอะแล้วถ้าทำแบบเดิมแล้วมัน จะหวังผลใหม่คงไม่สำเร็จ นะก็ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษที่เขาได้ใช้งานเพราะอะไรเพราะถ้าเราถามว่าทำไม เด็กเขาถึงอยากเรียนหนังสือเนี่ยไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษนะ เขาเรียนต้องรู้สึกว่าเขาสนุก เขาเรียนต้องรู้สึกว่าเขาได้ใช้เขากลับไปบ้านเนี่ยอย่างเรามีหลายโครงการของภาษาอังกฤษรวมทั้ง Boot camp ด้วยเด็กกลับไปบ้านแล้วปรากฏว่าพ่อแม่ดีใจว่าเด็กพูดภาษาอังกฤษได้ ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปด้วยนะการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยหนึ่งเราต้องให้เครื่องมือที่สำคัญที่เด็กจะได้โตขึ้นเอาไปใช้ได้หรือแม้กระทั่งปัจจุบัน สองต้องถามว่าเด็กได้อะไรครูได้อะไรพ่อแม่ได้อะไรพอพ่อแม่เขาเห็นว่าเด็กที่กลับมาเนี่ยปรากฏว่าอยากเรียนหนังสือภาษาอังกฤษดีขึ้น พ่อแม่ก็ชื่นชมเป็นแรงเสริมเขากลับมา เขาแปลกมากคือในหลายโครงการที่เราทำภาษาอังกฤษดีขึ้นวิชาอื่นดีขึ้นด้วยนะ หัวใจของ Boot camp คือการเปลี่ยน การเรียนการสอนทำให้ภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่นอกจากสนุกมีประโยชน์และใช้งานได้จริง นะ ครูที่เขายืนยันมาตลอดหลังจากที่เรามีกลุ่มที่ลงไปทุกกลุ่มนะทั้ง ที่เป็นอิสระทั้งภายในภายนอกทั้งหมดเนี่ยประเมินแล้วครูยืนยันว่าเขาเปลี่ยนวิธีสอน
โครงการศูนย์ฝึกอบรมครูภาษาอังกฤษหรือที่เรียกกันติดปากว่า Boot Camp จะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ครูผู้สอนภาษาอังกฤษจากทั่วประเทศกว่า 17,000 คน ได้เข้ามาเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการสอนภาษาอังกฤษในห้องเรียนแบบเข้มข้น ซึ่งจะช่วยให้บรรยากาศการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเป็นไปอย่างสนุกสนานทำให้นักเรียนรู้สึกมีส่วนร่วมและไม่กลัวการพูดภาษาอังกฤษอีกต่อไปค่ะ
ตัวอย่างที่เห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนและถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากโครงการนี้ก็คือคุณครูอัมพาเทิดพงศ์พรครับครูสอนภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านห้วยไร่จังหวัดลำพูนที่มีโอกาสเข้าฝึกอบรม Boot camp แล้วก็นำเทคนิคที่ได้มาปรับใช้ในการสอนซึ่งนักเรียนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขานะครับเรียนภาษาไทยเป็นภาษาที่ 2 ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 3 นี่จึงกลายเป็นความท้าทายอย่างมากของคุณครูอัมพาครับ
หลังจากที่อบรมเสร็จแล้วนะคะ พอกลับมาอาทิตย์แรกเนี่ยจะไม่เห็นความแตกต่างอะไรเลย คือเหมือนเดิม ยังไงก็ยังเหมือนเดิม คือเด็กยังไม่เข้าใจกระบวนการสอนของเรา แต่พอเราใช้ไปนานเข้านานเข้าคือ week ที่2 week ที่3หรือ เกือบจะเดือนเนี่ยเฮ้ยเราเห็นความพัฒนาการของเขานะคะ คือจากที่เราแค่ให้ instruction สั้นๆ ง่ายๆ แต่เขาไม่เข้าใจ แต่พอเราใช้บ่อยๆขึ้นบ่อยขึ้นในห้องเขาเข้าใจ แล้วเราคิดว่าเขาอะ ชอบที่จะเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้น พอถึงคาบเรียนภาษาอังกฤษเมื่อไหร่ครูคะวันนี้มีเกมอะไรให้หนูเล่นบ้างครูครับมีเกมอะไรให้ผมเล่นบ้าง วันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างครับ จากเมื่อก่อนคือแจกชีตปุ๊บก็ไม่เอาแล้วไม่เรียนแล้วไม่อยากเรียนไม่ชอบค่ะ สำหรับการที่สอดแทรกเนื้อหาวิชาเข้าไปในเกมที่เราสอนเด็กมันไม่ใช่เพียงแค่การให้เด็กเล่นเกมอย่างเดียวอะค่ะคือเรามีประโยคสั้นๆให้เด็กได้พูดให้เด็กได้ฝึกแล้วเด็กก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะพูดประโยคนี้เราจะพูดอย่างเงี้ยเราต้องใช้ประโยคไหนพูดว่าอย่างไรค่ะจากที่เมื่อก่อนคือขึ้นกระดานนักเรียนพูดตามครูนะคะพูดแบบนี้ประโยคนี้ต้องพูดแบบนี้แล้วต้องตอบแบบนี้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ละคือเราเอาสอดแทรกเข้ามาในเกมอะแล้วทีเนี้ยคือเด็กจะได้รู้ว่า ถ้าเราจะพูดประโยคนี้เราต้องพูดแบบนี้แต่ว่ามีเกมเชื่อมเพื่อที่จะให้เขารู้สึกสนุกกับการเรียนมากขึ้นค่ะ ทุกวันนี้เตรียมการสอนเยอะกว่าเดิมคือจากแต่ก่อนจะเปรียบเทียบให้ฟังอะค่ะจากแต่ก่อนเนี่ยคือเราแค่เตรียมใบงานอย่างเดียวเตรียมแค่คำศัพท์หมวดนี้ที่เราจะให้เด็กหาแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ใบงานอะมันไม่ใช่แค่คำศัพท์ที่เราจะให้เด็กหาแต่มันคือการเตรียมคำศัพท์ว่าเฮ้ยถ้าชั่วโมงนี้ฉันจะสอนเรื่องนี้ฉันจะต้องเตรียมอะไรให้เด็กบ้างฉันจะต้องเตรียมบัตรภาพนะฉันจะต้องเตรียมบัตรคำแล้วฉันจะต้องเตรียมเกมหรือว่า สื่ออย่างอื่นเนี่ยเพื่อที่จะให้เด็กเข้าใจมากยิ่งขึ้น
ทักษะการสอนภาษาอังกฤษที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดของครูอัมพาและครูอีกหลายๆท่าน ส่วนหนึ่งเป็นผลจากการเข้าอบรมที่ Boot camp ตามหลักสูตรแล้วจะมีการฝึกฝนแบบเข้มข้น เป็นระยะเวลา 3 สัปดาห์รวม 90 ชั่วโมงค่ะ มีการเสริมสร้างเทคนิคการสอนของครู ให้เน้นการสื่อสาร มีการวางแผนการสอนจัดบทเรียน รวมทั้งการจัดกิจกรรมฝึกการพูดการอ่าน การสอนให้เข้าใจคำศัพท์และไวยากรณ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละสัปดาห์ครูผู้เข้าอบรมทุกคนจะได้วางแผนการสอนและทดลองสอนให้กับครูคนอื่นๆที่เข้าร่วมอบรมด้วยกันด้วยนะคะ
สำหรับโครงการศูนย์ฝึกอบรมครูภาษาอังกฤษระดับภูมิภาคหรือว่า Boot camp นั้น เริ่มต้นระยะแรกตั้งแต่ปี 2559 จนถึงกระทั่งปีนี้นะครับ ได้มีการลงนามในสัญญาพัฒนาครูกับ British Council ประเทศไทย เพื่อเดินหน้าจัดตั้งศูนย์อบรมให้ครบทั้ง 18 แห่งทั่วประเทศภายในปีหน้าครับ
I think what we thought from our preparation here was it's less about skills and more about overall attitude and approach.
Because I think, one of the issues that Thailand had had, and not just Thailand, other countries had had with language teaching, was it was very much kind of, teacher-centered, focused on grammar, focused on reading, but not so much on English as a tool for communication. So we wanted to turn everything round, basically, so that the teacher became primarily a facilitator, a motivator who could make the kids want to learn English and excited about learning English, and got lots of participation so that every minute of an English class
และเรื่องราวที่คุณผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง เราจะพาไปดูความสำเร็จของคุณครูอีกท่านหนึ่งที่ผ่านการอบรมจากโครงการนี้ ไม่เพียงจะเป็นคุณครูที่มีทักษะการสอนภาษาอังกฤษที่ดี ยังได้รับเลือกเป็นเทรนเนอร์คนไทย ร่วมเป็นวิทยากรอบรม และช่วยให้คำแนะนำครูท่านอื่น ๆ อีกด้วย นี่คือคุณครูมีซานหนุนอนันต์ครูสอนภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2-6 โรงเรียนพะโตวิทยาจังหวัดชุมพรค่ะ
After this, you are going to answer the question, but the question.
ครูชื่อครูมีซานหนุนอนันต์ค่ะ เป็นครูโรงเรียนพะโตวิทยาอำเภอพะโตจังหวัดชุมพรค่ะ TMT ก็คือ Thai Master Trainer ค่ะ หน้าที่หลักๆของ TMT ก็คืออยู่ในศูนย์ Boot Camp แล้วก็เป็นวิทยากรชาวไทยที่คู่กับวิทยากรชาวต่างชาติ เราเริ่มจากการไปอบรมครู Boot Camp พัทยา เพื่อการพัฒนาทักษะการสอนและทักษะภาษาอังกฤษสำหรับครู พออบรมไปได้สักประมาณ 2 สัปดาห์มันมีประกาศขอรับสมัครคุณครูที่จะเป็นวิทยากรชาวไทยอะค่ะ ก็เลยลองไปสมัครดูที่นั่น แล้วพอได้ก็เข้าไปฝึกการ train ค่ะ ฝึกว่าถ้าจะไป train คนเป็นครูอีกทีนึงเนี่ยต้องทำอย่างไร ทุกครั้งที่กลับมาจาก boot camp ก็จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆ กลับมา เราก็จะมาดูแผนของเราว่าเราสามารถจะแทรกอะไรพวกนี้ลงไปในแผนเราได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าใช้ได้ก็ทดลองใช้กับเด็ก แล้วถ้ามัน work จากนั้นเราก็จะลองแชร์ให้คุณครูที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน And Mizan is about adjective, right?
No, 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 this word.
If you can change it, maybe.
คือหลังจากที่คุณภูมิซานเนี่ยได้กลับมาจาก boot camp ก็คุณภูมิซานจะแชร์เทคนิคใหม่ๆ ให้คุณครูในหมวดได้เรียนรู้ค่ะ เป็นประโยชน์มากแล้วทำให้เด็กๆที่ได้เรียนรู้ก็สนุกไปด้วย แล้วก็ไม่เบื่อกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
โครงการนี้ได้เปิดโอกาสให้กับคุณครูผู้สอนกว่า 17,000 คนทั่วประเทศ ได้เรียนรู้เทคนิคการสอนภาษาอังกฤษในห้องเรียนให้เป็นไปอย่างสนุกสนานนะครับ ให้นักเรียนนั้นมีส่วนร่วมแล้วก็ไม่กลัวการพูดภาษาอังกฤษอีกต่อไปครับ
Self-analysis on this, and also our own trainers gave feedback, and we looked at areas such as confidence in using English, confidence in applying different teaching techniques, overall confidence in classroom management, and for every single one, without exception, the positive scores were 90% plus.
ครูภาษาอังกฤษที่ผ่านการอบรม90%รู้สึกมั่นใจในการสอนและใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น72%มีการพัฒนาการวางแผนการสอนและ93%พัฒนาความเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น
หนูชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าคุณครูเขามีกิจกรรมนันทนาการในรูปแบบแต่ละวันที่ไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ มันได้เล่นเกมฝึกสมองแล้วก็ฝึกทักษะค่ะ เพราะได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมาย
ดังนั้นความคาดหวังของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการจะพลิกโฉมรูปแบบการเรียนการสอนภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาของไทยก็คงไม่ใช่เป้าหมายที่ไกลเกินไปอย่างแน่นอนค่ะ
เรากำลังจะต่อจากโครงการอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น refresher course แล้วก็ให้มีเขาเรียก master trainer คือครูไทยที่เก่งๆเนี่ย ทั้งหมดเราคัดมาได้30กว่าคนก็จะเป็นคนที่ เป็นคนพูดง่ายดำเนินการต่อจากชาวต่างประเทศ ติดตามต่อ ในของทีม British Council เนี่ยเขามี เขาเรียกว่าเป็นเหมือนมันลิขสิทธิ์ มันไม่ใช่ว่ามาสอนแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการสอนต่ออีกอันหนึ่งที่สำคัญและจะอยู่ในประเทศไทยเป็นรากฐานที่ยาวนานก็คือขณะนี้ศูนย์ทั้งหมดเนี่ยได้ถูกถ่ายไปยังสถาบันราชภัฏต่างๆเขาก็จะรับไปทำในรูปแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ Boot camp จริงๆไม่หายไปไหนแต่ว่าได้ซึมซับซึมซาบลงไปในกระบวนการเรียนการสอนเด็ก
เราต้องคัดหัวหัวมาก่อน
ตอนนี้มีหัวหัวแล้ว
ประมาณ
อย่างน้อย30กว่าคนที่เป็นหัวหัวและกลุ่มนี้เนี่ยเขารักมากเขาเรียกว่ามีใจมาก และกลุ่มนี้แหละผมจะให้เป็นผู้นำของฝ่ายไทยของภาษาอังกฤษ
กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ต้องไปถ่ายทอดต่อใช่ไหม
ต้องไปถ่ายทอดต้องเป็นผู้นำในการฝึก เพื่อนเพื่อนครูรุ่นพี่รุ่นน้องด้วยกันและขยายให้มันมากขึ้น
นับว่าคุณภาพของการสอนแล้วก็ครูผู้สอนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆต่อระบบการศึกษาไทยเลยนะคะ
ครับ ครับโดยเฉพาะวิชาพื้นฐานอย่างวิชาภาษาอังกฤษนะครับต่อไปนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเรามีความหวังนะเพราะว่าคุณครูภาษาอังกฤษก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแถมนะคะน้องๆก็ยังนำความรู้ภาษาอังกฤษที่ได้เหล่านี้เนี่ยไปต่อยอดกับทักษะอื่นๆเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศให้มีความทัดเทียมกับนานาชาติได้อีกด้วยค่ะ
โอ้โหได้ดูเทปนี้ต้องบอกว่าเป็นความหวังของชาติเลยทีเดียวนะฮะวันนี้หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ